เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales นะครับผมเกม ที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเพลินมากๆเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยกันต่อนะครับผมแต่ว่า ผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะลุย ด่านพิเศษนี้ก่อนนะครับผมมันเหมือนมันได้คอสตูมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย คิดว่าเดี๋ยวไปนี้ก่อนแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก็ เพิ่มเลเวลก่อนนะครับผมรู้สึกว่า ไม่คิดมากฮะเล่นไปแบบชิวๆนะครับเพิ่มเวลให้ตัวละครก่อนครับเป็นเวล28แต่เรามา ลุยด่านลับกันนะครับด่านลับที่รู้สึกว่าแบบมาถึงปุ๊บมันให้มาเลยไงเราก็เลยแบบลองหน่อยลองหน่อย นะ ปลาลึกลับ นี่เนี่ยเมาส์โทษที <laughs> เมาส์มันใจนี่ เมาส์มันบักนี่สวัสดี ท่านเจ้าหญิงข้าขออภัย ข้ารู้ข้ายอมรับผิดทุกอย่างไปทำอะไรมาครับ คือว่า ก็จะทำฮาราคิรีแล้วนะ <laughs> เอ้ยอย่า อะไรนะ ทำไมเจ้าตามมาถึงที่นี่ได้ บอกให้ปิดตาไว้แป๊บหนึ่งไง เดี๋ยวจะสู้แล้วเหรอ ทำอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหตีแรงจังตีแรงจังอุ้ยเราตีทีละ เฮ้ย เฮ้ย โอ้อ๋อโอ้อ้าวโอเคโอเค ระยะตีแค่นี้เหรอได้ดิ นี่ อุ้ย ได้เลยได้เลยรู้แล้วรู้แก้วแล้วรู้แก้วแล้ว อุ้ย มันตีได้ด้วยเนี่ยโหมันตีธรรมดาอย่างนี้ด้วยเหรอ ปุ๊บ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 มาลองดูกัน โอ้ <laughs> ตีไล่หลังมาเลยโอ้ยเลือดเหลือครึ่งเดียวแล้ว มันจะเอาอะไรไปสู้มันอ่ะ ถึงจะบอกว่าเวล28แล้วนะแต่ว่าอาวุธมันเวล1นี่หว่าลืมไปอ๋ออะไรแดดได้โอเคเราแดดได้ โอเคเราจะเนียนหนีก่อน ปึ๊บ ตามมา มีท่าเดียวใช่ไหมถ้ามีท่าเดียวน่าจะสู้ได้ ปึ๊บ โอเคผมรู้แกวแล้วผมรู้แกวแล้ว ผมก็จะตีไปจนเขาจนมุมนะ แล้วผมก็จะถอยมา <laughs> เรียบร้อยนี่ ได้ step แล้วได้ step แล้วปุ๊บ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 ไม่โลภไม่โลภถอยมา แล้วก็หันไปตี <laughs> หันไปตีนี่แน่เจอ step เอ้ย อ่ะ ตีปะอุ้ยโอ้โห รู้ว่าไม่ตีโอ้ย ไปจนชน เขาเรียกว่า hit and run you know hit and run hit and run โอ้หนีดีกว่าอย่าโดนอีกทีนึงเราน่าจะตายเลยนะฮะเลือดเหลือแค่นี้ เลือดเขาเท่าไหร่โอ้โหเลือดเขา 9,000 จะบ้าแล้วเนี่ยตีทีละเท่าไหร่ตีทีละ40 เก็บหอมรอมริบสุดๆนะฮะฮึบฮึบ รอบหนึ่งได้ประมาณ 200-300 นะเนี่ย รอบหนึ่งได้ประมาณ 200-300 ก็โอเคนะฮะก็อีกนิดนึงนะฮะจะตายละ ฮึบ อ๋อเราแดดอย่างนี้ได้นี่วะ ได้เอาดิฮึบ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  ฮึบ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 ไม่โลภไม่โลภ ตีดิ ฮึบ ฮึบอุ้ยอ๋อนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอดาบ กากาเข้าไปดาบหัก <laughs> ดาบเวลหนึ่ง ทำไม เจ้าคนแข็งแกร่งแบบนี้อยู่ในเขตชนบท แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้แบบนี้หรอกนะ สดุดีแด่จักรวรรดิลาโอ้จักรวรรดิลา มันใช่จักรวรรดิเราไหมไม่น่าใช่เนาะของเรามันเป็นอะไรแคทโทโน สักอย่าง ชาวบ้านธรรมดา กลายเป็นนักผจญภัยมาดเท่ มีอะไรซ่อนอยู่ไหมฮึบนี่กล่องสมบัติ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอะไรอ่ะ เฮ้ย costume โอ้ โอ้ นี่คือแบบ แค่ด่านแรกอะไรด่านลับแรกนี่ก็ให้ costume เท่ขนาดนี้แล้วเหรอ โอ้ โอเคนะเนี่ยชอบนะชอบเลย นะฮะ โอเคครับก็จากการที่ผมไป เล่นมานะครับผมก็คือตอนนี้เนี่ย ตอนนี้ผมมี2 ID นะก็คือมี ID ในมือถือนะครับกับ ID ในคอมแล้วผมก็กะจะคิดว่าผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะ ID ในคอมเนี่ยผมจะเล่นแค่เนื้อเรื่องอย่างเดียวแล้วกันนะครับผมพวกด่านลงด่านลับเนี่ยอาจจะไม่ได้ เล่นให้ดูนะแต่ว่าลุยเนื้อเอาไว้ลุยเนื้อเรื่องอย่างเดียวนะครับแล้วก็อาจจะมีแบบว่าเปิดกระชงกระชานิดหน่อยนะครับผม นั่นแหละเป็นสีสันของช่องเรานะกัน <laughs> นะครับผมก็ติดตามกันได้นะติดตามกันได้นะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องFaraAmeนะครับผมนี่ขายของตั้งแต่ต้นคลิปเลย <laughs> กลางคลิปแล้วถ้าหากรับจ้างพวกนั้นน่าจะตามไปทางนี้แต่มันอันตรายถ้าจะไปคนเดียวถ้าท่านจะไปคนเดียวแล้วก็ รับนี่ไปสิอุ๊บอะไรอ่ะ โทรศัพท์นะฮะ <laughs> ถึงจะเก่าไปหน่อยนี่เป็นแบบทัชสกรีนด้วยนะ เฟซเบรก <laughs> เพิ่มรอเลยเป็นเพื่อนแล้วนะฮะ เขาจะเป็นผีเสื้อของท่านเองเย้ <laughs> ผีเสื้อของท่านเองคืออะไรไม่รู้เอาละท่านต้องรีบไปตามหาเพื่อนไม่ใช่เหรอนี่ใช่แล้วครับ อันเนี้ยพวก item ต่างๆเนี่ย จะว่ายังไงดี ผมจะข้ามไปแล้วกันนะเพราะว่าจะได้เป็น สีสันนะครับของ คนที่มารับชมนะแล้วก็อยากไปเล่นเองนะครับก็จะได้ รู้ว่าแบบอะไรมันอยู่ตรงไหนบ้างและทำอะไรยังไงนะครับผม ก็ตามนี้แล้วกันนะผมก็จะวิ่งในเรื่องแบบรัวๆเลยนะครับผมส่วนไอ้พวก item เนี่ยเดี๋ยวผม กลับมาตามเก็บทีหลังนะครับเนี่ยไอ้พวกดาวสีม่วงอะไรพวกเนี้ย นะครับ ไปแบบรัวๆเร็วๆนะฮะ เย้ได้ดาบมาแล้วใส่เลย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บอีดาบ ปึ๊บ โอ้ พี่อ๋อ กด skill มี skill นะครับอันนี้เป็น skill ของดาบนะเป็น skill ของอาวุธ นะฮะ ปึ๊บปึ๊บ Rolling Cutter นะฮะ เป็น <laughs> RO เลย ลุยในเรื่องอย่างเดียวนะ ID นี้ แต่ผมชอบชุด costume จังเลย costume เท่มาก costume แจกอะนะฮะ อันนี้เรามาทางถูก อ๋อมาถูกแล้วแหละมาดูเรื่องนะฮะ อันนี้เป็นอาณาจักรที่เราหนีมามั้งนะครับผมเนี่ยอาจจะดูเหมือนใกล้นะแต่จริงๆมันไกลนะเห็นไหมพวก demon ยึดอาณาจักรไปแล้วจากที่เขาพูดกัน ว่าอาณาจักรถูกโจมตีเพราะทำเรื่องไม่ดีละ อาณาจักรทำอะไรงั้นเหรอครับ ก็พวกเขากลายเป็นเศรษฐีด้วยวิธีสกปรกนะสิ แล้วก็ไม่ยอมเชื่อฟังพี่สาวด้วย เมื่อเช้าพี่เองก็ไม่เชื่อฟัง ที่พี่ใหญ่พูดนี่และทำไมเดมอนถึงไม่มาจับตัวพี่ไปล่ะ เอ้ยตบแม่ง <laughs> ตบทำไม เจ้าน่ะแค่เชื่อฟังที่ข้ากับพี่ใหญ่พูดก็พอถ้าเถียงแล้วก็จะโดนดุนะ <laughs> มีอะไรจะพูดอีกไหม ดีมากเป็นเด็กดีจัง <laughs> ไม่เชื่อฟังตบแม่ง <laughs> ไอ้เจ้าหมาน้อยเจ้าหมาน้อย อ๋อจะกัดเรานะครับนี่เราก็แบบใจดีมามะรูปไหนรูปไหน <laughs> เออ โดนกัด รอเลนก็แบบ โดนกัดไปดิ ฉันไม่ช่วยหรอกนะ <laughs> เฮ้ย ปุ๊บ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  Rolling Cutter ตีสลาม ปุ๊บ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  รอเลนเห็ดไม่โดนเลย ปุ๊บ ยศYeah โอ้โหโอเคอันนี้มันเป็นทาง ไปเก็บเหรียญนะ อันนี้ก็จะเป็นเนี่ย side quest นะครับผมเนี่ยมารับ ลูกผิวของเธอสิอาจจะต้องใช้ครีม slime แคทเทอรีเบอรี่อยู่นอนข้าเองก็อยากใช้บ้างแต่ได้ข่าวว่าขายหมดแล้ว ถ้าไปที่ราบสูงสลามแล้วก็จะต้องมีสลามกระจายอยู่เต็มไปหมดแน่ๆเลยดี นะครับมันก็จะเป็น side quest นะ เป็น side quest แบบเป็นเนี่ยพื้นที่ลับนะครับก็คือถ้าเราไปทำเนี่ยเราก็จะได้ item อะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็แนะนำนะครับผมมันก็สนุกดีนั่น side quest สนุกดีเองนี่ก็จะเป็นนี่ เพลงส่งวิญญาณที่จะปลิดชีพ โลกใบนี้นะฮะเขามานั่งฟังเพลงกันนะ เดี๋ยวผมจะเล่นไปถึง1-4นะครับ 1-4 มันก็จะสุ่มกาชาได้เดี๋ยวผมจะไปสุ่มกาชาเล่นดูด้วยนะครับผม อยากรู้เหมือนกันว่า ID นี้มันจะดวงเป็นไงนะเพราะว่า ID มือถือนี่คือ เขาเรียกไงอะ การันตีนะครับผมการันตีฮีโร่เลยนะฮะ <laughs> สุ่ม30 ครั้งอะแบบโอ้ my god แบบ ฮีโร่ไม่ออกเลยฮีโร่ rare ไม่มาเลย นี่เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โอเคดัน ดันไปครับดันไป อันนี้เก็บได้ก็เก็บนะฮะ คือวิ่ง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  จริงๆนี่ถ้าไม่สำรวจนี่น่าจะพลาด อะไรไปหลายอย่างเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เป็นไรช่างมันนะฮะ ดัน ดันไป นี่เอาของปะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนี่มันมีโล่ไปเก็บโล่หน่อยก็ดีนะครับ คือถ้าไม่มี item เลยเนี่ยมัน เขาเรียกไงนะ ถ้าไม่มี item เลยมันผ่านยากเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็เขาก็แจก item เยอะเหมือนกันนะครับผมหมายถึงว่าแบบพวก item ที่แบบเอามาใช้ผ่านด่านอะไรพวกเนี้ย ใช้ได้นะ เล่นสนุกอยู่ ปุ๊บ ปุ๊บ อ้อยบังทาง เฮ้ย เฮ้ยกอบลินโอ้โหขโมยของ ขอร้องแหละช่วยข้าทีพวกกอบลิน โอเครับเวลแล้วฮะ โอ้ยกอบลินอันนี้กอบลินตัวนี้มันจะหนีนะครับเวลาถ้าเกิดว่าเราวิ่งไล่เนี่ยมันก็จะหนีอย่างนี้นะเนี่ยแต่ว่ามันจะวนเป็น move on เป็นวงกลม นะครับเพราะฉะนั้น วิธีที่ง่ายที่สุด ตายซะ นี่ขโมยของไม่ดี เชือดแม่ง <laughs> ตาย กอบลินฉลาดโดนดัก ในกระเป๋ามีค่าจ้างที่ได้รับจากโรงงานอยู่นะถ้าไม่ได้ท่าน น้องๆต้องอดอาหารแน่เลยนี่ก็จะได้ไอ้นี่เอามาอัพเวลนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราทำ quest เนี่ยเราก็จะเป็นนักผจญภัยมาเท่นะครับผมได้ไปเรื่อยๆนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าผมตอบแบบ เขาเรียกไงผมแบบเข้าสู่ dark side อะไรเงี้ยมันจะแบบจะมีผลกระทบอะไรกันในเรื่องไหมนะฮะ จริงๆก็อยากจะลองแบบ dark side เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลองแบบเขาเรียกไงนะ ไว้ผมว่างๆเนี่ยผมจะทำเล่นอีก ID หนึ่งเล่น3 ID เลย <laughs> นะ อีก ID นึงเป็นสาย dark side เข้าสู่ด้านมืด มา สู้กันRolling Cutter โดดแดชหลบ นี่เรียบร้อย ได้แหวนมาใส่เลย อย่า ความอึดบวกอีก300ความอึดไว้ทำอะไรอ่ะกันล้มเหรอ เดี๋ยวมันก็จะมีให้สุ่มแบบสุ่มกาชาอาวุธอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเป็น quest สำหรับมือใหม่นะ สุ่มฟรีสุ่มฟรีนะครับก็ลุ้นเอาว่าจะได้แบบพวกอาวุธตีไกลไหมนะครับเพราะผมค่อนข้างชอบอาวุธตีไกลเลยเฮ้ยโอ้โห แลคคูน <laughs> นี่แหละ ไอ้หนุ่มว่าไง <laughs> อะไรเนี่ยเจ้าเด็กออมมือคนเมื่อกี้นี่นะจะหลุดมาได้ไงเนี่ย มันได้จับพอดีเลยข้ากำลังโมโหอยู่น่ะ <laughs> มาให้ข้าระบายอารมณ์หน่อยเถอะ พลทหารแพนด้าความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในความน่ารัก <laughs> ล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น ถ้าไม่มีลูกธนูปักที่ตรงเข่าเมื่อครั้งยังเป็นนักผจญภัย <laughs> อันนี้ล้อสกายริมนะฮะ อะไรคิดว่าจ้องอยู่นี่พูดอะไรกันมาเหรอเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น dark side ผมอาจจะแบบ กดด้านนี้นะแต่ว่าอันนี้ผมเอาเป็นคนดีไปก่อน นะฮะ ปุ๊บ อ๋อไม่สนใจแล้วเดินผ่านไป นี่แล้วก่อนสิไม่รอไปแล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ <laughs> เราไม่ทรมานนะฮะแต่ว่าเดี๋ยว ไม่รู้สิอยากลอง dark side จังเลย <laughs> คือว่าข้ามีธุระแถวนี้นิดหน่อยน่ะ ท่านจะทำคนเดียวได้ใช่ไหมเดี๋ยวข้ารีบกลับมานะ <laughs> รอเล่น รอเล่นออกจากปาร์ตี้แล้วนะครับ โอเคไปเราลุยเดี่ยวก็ได้นะฮะ นี่น้องหมาเนี่ย โดน <laughs> จับ กัดเราไม่พอ มันโดนจับอีก นี่มาถ้าข้าจะช่วยเจ้าเองปุ๊บ ปุ๊บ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  ชิวๆโอ้โหพวกนี้แค่เวล9 yes มา <laughs> ตัวละครเราน่ารักเหมือนกันนะแบบ โอ้เป็นมิตรแล้ว <laughs> โดนกินอยู่ดิโดนกัด แง่โดนกัดอีกแล้วI am the Flash นะครับผมด่านนี้ไปลุยยาวๆ ปุ๊บโอ้โห ปุ๊บ อาวุธอะไรไม่ต้องมี มีแต่ใจล้วนๆ <laughs> นี่ ปึ๊บ เอ๊ได้ของ <laughs> หาของ ของอยู่ไหนวะ มันกาวดิอะชอบ หาของไม่เจอ อย่ามาโหดกับพี่ <laughs> มนุษย์อ่อนแอนี่ อย่าลูกตัวกระเปียกสู้เขาเอืออะไรไง มาร่วมแรงร่วมใจ
全力で勝負です。
<laughs> ชัว หัวหน้าเผ่ากอบลิน เข้าร่วมไฟแล้ว ฮึบ เฮ้ย ปาระเบิดนะ ฮึบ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 เนี่ยแหละมันคือเหตุผลที่เรา อัพเวลมาแบบ เต็มที่ จะได้แบบ easy ในการผ่านด่านนะฮะ <laughs> เย้ ผ่านด่านแบบ easy นะฮะผมเป็นคนชอบเล่นเกมที่มันไม่ยากเกินไปนะ <laughs> แบบเกมยากเกินไปไม่ไหว เอ้ยอ้าวน้อง อ่ะ <laughs> เนื้อติดกระดูกนะแบบเนื้อแบบที่โอลี่ในเกมอการ์ตูนนะ <laughs> ถ้าในชีวิตจริงนี่แบบไอเนื้ออย่างนี้มันนะ ราคาค่อนข้างสูงเลย กระโดดหยิบรองเท้าไม่ได้ด้วย เย้แล้วเราก็กลับมา มาดูน้องหมาแล้วก็นอน แต่ประเด็นคือนอนชิวเลยนะเรา <laughs> เฮ้ยยู โอ้ว้าวได้รองเท้ามาแล้วรองเท้า The Flash นะครับรองเท้าเปกัสซัสนะ เนี่ยเขาอิงจากเทพเจ้า เทพเจ้าอันนี้มากเลยเทพเจ้ากรีก เย้ เอา <laughs> เล่นตัวนะเราอะ จะตามมาก็ได้แหม เจ๊เจ๊เจ๊ ต้องทำแบบไหลตกด้วยนะ ผิดหวัง ฮึบเย้ เพื่อนตามมานะฮะ ได้เพื่อนร่วมทางมาแล้วนะครับเป็นน้องหมา นะนี่ ต้องดูภาพการอากาศสวยมากเห็นปะเนี่ย <laughs> น่ารัก การเดียนผู้พิทักษ์นะฮะนี่ไป แล้วก็พอเราได้รองเท้ามาเราจะสามารถมาท้าแข่งได้แล้วนะ มา ยอมรับ นี่แหละ มา พร้อม ก็มาดิครับ ชนะอย่า กับ easy ก็คือไม่ยอมรับนะ <laughs> เขาบอกว่าเขาจะต้อง เร็ว เร็วกว่าสายฟ้าให้ได้อะไรเงี้ยเขาต้องฝึกฝนมากกว่านี้ นี่นักผจญภัยมาเท่นะครับเนี่ยแล้วเราก็จะได้กุญแจ ที่ต้องแบบ เนี่ย ปาแล้วโยนไปเรื่อยๆโอเคนะฮะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ โอเคเยี่ยม ไปเอาของกันนะฮะไหนๆก็ไหนๆละ ปึ๊บ อุ้ย อ๋อ นี่ เหยียบค้างไว้นะครับเดี๋ยวไอ้ลูกตุ้มมันก็จะไป เหยียบไอ้นี้ให้เอง แล้วก็ ในนี้มีอะไรอีกไหมเนี่ย อ๋อโอเคก็คือเป็นยังไงมันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว นะครับแล้วก็มี quest หนูน้อยหมวกแดงนะก็จะเป็น ถ้าจำไม่ผิดเป็น quest ปลดล็อกฮีโร่หนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดงค่อนข้างสำหรับผมรู้สึกว่า ถ้าหลังๆเนี่ยค่อนข้างเก่งนะ ไปทำ quest กันก็ดีนะครับผมจริงๆมันก็ เขาเรียก quest ทุก quest ทุก quest นะครับก็ควรทำนะครับในเกมนี้มัน ให้ผลตอบแทนที่ดีมากๆเลย นะ ผมเห็นนั่นแหละไอ สีม่วงเมื่อกี้แต่ผมไม่ได้เก็บนะ <laughs> ครับ กรงเล็บหมา ฮึบ ไป ฮึบ อันนี้อะไรนะคำเตือน monster กินคนปรากฏตัวอย่าเข้าไปใกล้ไม่สน <laughs> บอกอย่าเข้าไปใกล้ไม่สน นะเข้ามาหมดนี่ธนู เนี่ยแหละที่ผมอยากได้ ใส่เลย นี่นะครับเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนการโจมตีเราเป็นระยะไกลนะเห็นปะ เนี่ย นี่เราสามารถ combo อย่างเงี้ยสมมติเรายิงยิงยิงแล้วก็ dash เอ้ยยิงแล้วก็ dash เห็นไหมยิงแล้วก็ dash นี่แล้วก็นี่เห็นไหม skill ค่อนข้างชอบนะครับผมชอบธนูมากเกมนี้ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ ฮึบ กลับมานะเจ้าคนไม่มีสำนึก นี่ <laughs> เฮ้ตรงนั้นนะพี่ชายพี่สาวท่านนักผจญภัยเจ้าเด็กนั่นเป็นยังไงแล้วนั่นเหรอ เขา <laughs> บอกได้อยู่แล้วแต่จะบอกให้ฟรีๆข้าก็ขาดทุนอยู่นะ ไม่ขอมากไปเหรอขอแค่ 3,000 เท่านั้น <laughs> พี่สาวของพี่สาวโรงแรมช่วยไปแล้วนะครับผมแล้วก็ เจ้าเด็กนั่นเดินไปทางนี้แดนนี่ได้โบกมือให้ด้วยละ <laughs> ได้แล้วใช่ไหมเด็กนั่นน่ะถูกยายผู้หญิงเจ้าของโรงแรมแย่งตัวไปแล้ว โทรหาแล้วกันครับผมโทรหา <laughs> แต่ว่าเขา ไม่รับสายนะ อันนี้เขาก็บอกว่าโรเลนเนี่ยต้องการฮุบเงินไว้คนเดียวนะครับ ที่เหลือก็คือช่วยพวกเราหน่อยได้ไหม อันนี้คือช่วยพวกเขากับไม่ช่วยพวกเขานะครับผมรู้สึกว่าถ้าผมช่วยเนี่ย จะไปก่อปัญหาได้และอีกอย่างคือผม ละเว้นทานุกิเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวทานุกิก็น่าจะมาช่วยเขาเองเพราะฉะนั้นผมไม่ช่วย นะครับผม <laughs> ทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละครับไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวเพราะว่าผมละเว้นทานุกิไปแล้วไงเดี๋ยวทานุกิก็มาช่วยเองผมคิดไปนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาไม่มาแต่คิดไว้ว่าน่าจะมานะ โอเคนะครับ 1-4 พาไปแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันนะครับ อัญเชิญนะครับสุ่ม กาชากันนี้เราจะพามาดูกาชา นะครับอันนี้เราจะสุ่มฟรีได้อยู่นะเนี่ย ปุ๊บอันนี้เป็นฮีโร่ พิเศษนะมันก็จะมีฮีโร่กี่ตัวเนี่ย2 4ตัวฮีโร่พิเศษ4ตัวนะครับ นี่อันนี้เป็นผู้ใช้ปืนนะเมื่อกี้เหมือนใช้อะไรไม่รู้สักอย่าง นะครับแล้วก็เป็นน้อง นี่นารินะครับจิ้งจอก8หาง เนี่ย แล้วก็ นี่ครับกัปตันไอดอลกัปตัน ไอดอลเอวานะครับเป็นไอดอลไปแล้ว นะครับผมแล้วก็จะเป็นอัญเชิญทั่วไปนะ แต่ว่าที่ผมค่อนข้างสนใจเนี่ยน่าจะเป็นนี่ครับนี่เป็นน้อง นาลีจิ้งจอก8หางนะเดี๋ยวเรามาลองอัญเชิญกันสัก10ครั้งดูนะครับอันนี้เป็นอัญเชิญฟรีนะสำหรับการทำ quest มือใหม่นะครับผมไปลุย ปึ๊บ ลงชื่อด้วย FaraAme นี่ปุ๊บนี่ปุ๊บ ได้ไหมไม่ได้นะครับผม หายาก ธรรมดา เอ๊ะเขาไม่มีบอก hard หรอ หายาก ธรรมดา อันนี้ก็หายาก อันนี้น่าจะเกลือนะ ปึ๊บ ไม่มี3ดาวเลยใช่ไหม โอ้2ดาวล้วนๆนะครับ เกลือจะจัด เราจะมีตั๋วเนี่ยประมาณ40อันมั้ง นะก็ เขาเรียกไงมันการันตีได้อย่างหนึ่งอยู่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ ผมจะลองกดสุ่มเล่นๆอันนี้ดูนะครับเผื่อแบบได้น้องจิ้งจอกมานะฮะ ปึ๊บป้า ลุย จะเอ๋ย่า ปุ๊บ FaraAme มาเลยเลย เผื่อได้อาวุธไงเผื่อฟุก <laughs> 3ดาวนะฮะ4ดาวอะไรเนี่ยแหวนหมาป่าเอ้ยแหวนโอเคนะ เครื่องประดับ นะครับอันนี้ธนูธรรมดา drop ได้ใน map เมื่อกี้เลย นะฮะแล้วก็อันนี้แหวน ตะกร้า ดาบ3ดาวดูเฉยมากเลย2ดาว ธนู4ดาวโอเค โอเคโอเคผมค่อนข้างชอบธนูนะแต่ว่า เอาฮีโร่ให้ได้ก่อนแล้วกันผมเหลืออีก2ครั้งนะก็คืออันนี้คือเขา เรียกไงแบบ การันตีให้ครั้งเดียวนะครับสำหรับมือใหม่นะ ก็เลือกดีๆนะครับก็คืออันเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าเราสุ่มฮีโร่เราจะเอาฮีโร่เราได้แน่นอนนะครับ1ตัวนะครับเลือกให้ดีว่าเราจะเอาเนี่ยโซอีนักวิทยาศาสตร์ริมทะเลอัศวิน ในอนาคต นาลีจิ้งจอกแปดหางหรือว่ากัปตันไอดอลเอวานะครับก็ลองเลือกเอานะครับหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าผ่านไป11วันเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเซตฮีโร่ไหมก็ถ้าเปลี่ยนเซตฮีโร่ก็ ถ้าเกิดว่ามาเล่นหลังจากนี้ก็ลองเลือกเอาแล้วกันนะครับแต่นี้ผมเอาจิ้งจอกนาลีนะ นาลีจิ้งจอกโอ้ ขออย่าการันตี30ครั้งเลยนะ โอ้การันตีแต่ว่า rate ถ้าไม่การันตีเนี่ย rate ออกยากมากเลยนะ ปุ๊บคนขายของธรรมดา ลิซ่าธรรมดาเอ้ยนี่ หนูน้อยหมวกแดงนะครับจริงๆเราทำ quest เราก็จะมีโอกาสได้ตัวละครเข้ามาด้วยนะ ว้าวหายากนะครับอันนี้2ดาวนะ2หรือ3ดาวอ่ะ โอ้ โอเคนะครับ2ดาว2ดาวนะนี่ โอเคนะครับก็ การันตีเช่นเคยนะครับผมมัน เป็นเรื่องที่ธรรมดามากนะครับแต่ว่าไอ้การันตีเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดมันไม่ได้เขาเรียกไงมันสุ่มอีกทีนะ มันมีฮีโร่แบบสุ่มอีกทีประมาณ5ตัวอะไรเงี้ย แบบไม่ใช่ว่าได้แน่นอนอะไรเงี้ย เนี่ยกล่องที่ได้ฮีโร่พิเศษจะเป็นอย่างนี้นะครับกล่องขาว ฮึบ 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 ฮึบโหทำไมได้ผีนี่เยอะจัง วึง รองชนะเลิศตัวละครคิทเทอร์เบอรี่ได้แก่ เย้ อ๋อนึกว่าจะได้ตัวอื่นที่มันไม่ใช่ตัวนี้ด้วย <laughs> เอ้นะครับ นี่ได้มาแล้วนะฮะน่ารัก โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ช่อง FaraAme ด้วยโอ้โหแพ็กเกจ อย่างแพงเลย นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามใน EP หน้านะครับว่าเราจะทำอะไรกันนะครับแล้วก็ส่วนเกมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะ ลองดูก่อนว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างนะครับผมก็ตามนี้นะฮะก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ